สวัสดีค่ะ หนูชื่อปณพัชชัยเลิก เลขที่ ยี่สิบเก้า ป สี่จุดหนึ่ง ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง สืบค้นความรู้หน้าที่หลักและหน้าที่พิเศษของรากลำต้นใบและดอกค่ะ จากแหล่งข้อมูล Google สรุปความรู้ดังนี้ หนึ่ง หน้าที่ของราก มีดังนี้ หนึ่ง ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน สอง ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารที่ละลายน้ำจากดิน แล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช ทำหน้าที่พิเศษต่างๆอีกเช่น หนึ่ง รากสะสมอาหาร เช่น รากมันแกว รากแครอท สอง รากค้ำจุน เช่น รากโกงกาง รากข้าวโพด สาม รากยึดเกาะ เช่น รากพลูด่าง สี่ รากสังเคราะห์แสง พืชบางชนิดมีสีเขียวตรงปลายของรากไว้สำหรับสร้างอาหารโดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสง เช่น รากกล้วยไม้ รากไทร เป็นต้น ห้า รากหายใจ เป็นรากที่มีลักษณะแหลมๆ โผล่ขึ้นมาเหนือดินและน้ำ ช่วยในการดูดอากาศ เช่น รากแสม รากลำพูน สอง ลำต้น หน้าที่ของลำต้นมีดังนี้ หนึ่ง เป็นแกนช่วยพยุงอวัยวะต่างๆ สอง เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่รากดูดขึ้นมาส่งต่อไปยังใบและส่วนต่างๆของพืช ลำต้นทำหน้าที่พิเศษต่างๆอีก เช่น หนึ่ง ลำต้นสะสมอาหาร เช่น ขิง ข่า ขมิ้น มันฝรั่ง เป็นต้น สอง ลำต้นสังเคราะห์แสง เช่น กระบองเพชร สาม ลำต้นขยายพันธุ์ เช่น โหระพา พลูด่าง สี่ ลำต้นเปลี่ยนไปเป็นมือพัน ไปเป็นมือพัน เพื่อช่วยพยุงค้ำค้ำจุนลำต้น เช่น บวบ ตำลึง สาม ใบ หน้าที่ของใบมีดังนี้ หนึ่ง สร้างอาหาร ใบของพืชจะ จะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อนำไปสร้างอาหาร เรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง สอง คายน้ำ พืชคายน้ำทางปากใบ สาม หายใจ ใบของพืชจะดูดแก๊สออกซิเจน และคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หน้าที่พิเศษอื่น ๆ เช่น หนึ่ง สะสมอาหาร เช่น ใบว่านหางจระเข้ และหัวหอม เป็นต้น สอง ขยายพันธุ์ ใบคว่ำตายหายเป็น สาม ยึดและพยุงลำต้นให้ใต้ขึ้นที่สุด เช่น ใบตำลึง ใบมะระ สี่ ล่อแมลง เช่น ใบดอกของหน้าวัว ห้า ดักและจับแมลง ทำหน้าที่จับแมลงเป็นอาหาร เช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิง หก ลดการคายน้ำของใบ เช่น ใบกระบองเพชรจะเปลี่ยนเป็นหนามแหลมเป็นต้น สี่ ดอก หน้าที่ของดอกมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร สอง ทำหน้าที่ผสมพันธุ์ ขอบคุณค่ะ